ชาไข่มุกเย็นๆน่าอร่อยนะคะ แต่ดูแล้วหลายวันแล้วคงจะกินไม่ได้แน่ เพราะเริ่มจะเป็นตัวแล้ว จะทำยังไงดีอ๋อยายแมวนึกออกแล้ว จะทิ้งก็เสียดาย เดี๋ยวเราไปดูไปทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เมื่อกี้ยายแมวนะคะ อยากกินชาไข่มุกเย็นๆนะคะ ซื้อมาก็พอสมควรนะคะ หลายขวดแล้วก็หลายวันแล้ว พอดีกินไม่ทันก็คงจะเสียแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะจัดการกับชาไข่มุกขวดนั้นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ แค่เห็นสีสันก็น่ากินแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ เพราะว่าเคยกินแล้วก็เลยซื้อมาตุนไว้ แต่พอดีตุนเยอะไปหน่อยกินไม่ทันนะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ จะนำมาทำประโยชน์แบบนี้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ก็คือจะนำมาบำรุงต้นพืชนะคะ เพราะว่าในนี้มีทั้งนมแล้วก็สารอาหารโปรตีนมากมายนะคะ เราจะนำชาไข่มุกนะคะ ที่กินไม่ได้หรือเสียขวดนี้นะคะ มาผสมน้ำค่ะเพื่อนๆยายแมวก็จะใช้น้ำประมาณ 10 ลิตรนะคะ ก็คือมาตรฐาน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ชาไข่มุกตัวนี้นะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ น่ากินนะคะ มีทั้งน้ำตาลโปรตีนสารอาหารเต็มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่า แล้วถ้าเรานำไปรดราดต้นพืชมดจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นค่ะ เพราะว่ามันได้โดนเจือจางไปกับน้ำเปล่าแล้วนะคะเพื่อนๆ มีแต่ประโยชน์กับต้นพืชทั้งนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปรดราดต้นพืชนะคะ แต่สิ่งของพวกนี้นะคะ เหมาะสำหรับพืชเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรามีอยู่ภายในบ้านของเราพืชในกระถางหรือว่าพวกบอนสีต่างๆนะคะ เราสามารถนำไปรดราดได้นะคะ แต่ถ้าจะนำไปรดราดเป็นสวนเป็นไร่เป็นนาเป็นแปลงใหญ่ ๆ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางอย่างนะคะ เราเหลือใช้จริง ๆ เหลือกินหรือว่าของเสียเล็กน้อยนะคะ เราสามารถนำมาบำรุงต้นพืชเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามมาอีกค่ะว่า ถ้ามีเป็นสวนหรือว่าถ้าปลูกเป็นไร่จะใช้ปริมาณเท่าไหร่ ไม่ต้องใช้ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องทำนะคะ ใช้วิธีอื่นลดราดไปเลยนะคะ วิธีการนี้สำหรับพืชเล็กๆน้อยๆที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกและอีกแนวหนึ่งนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการที่จะนำของเสียหรือของบูดหรือของที่กินไม่ได้นะคะ มาบำรุงต้นพืชนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ ที่เสียแล้วบูดแล้วจะมาใส่ต้นพืชนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะมันเป็นน้ำมีทั้งนม มีทั้งน้ำตาล สามารถนำมาลดราดต้นพืชได้นะคะ เดี๋ยวเราไปลดราดกันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ อย่างบอนสีสวยๆนะคะ เราก็ลดราดกันไปเลยนะคะเพื่อนๆ พืชมงคลต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆเราก็ลดราดกันไปเลยนะคะ ดีกว่าจะนำไปทิ้งให้เสียประโยชน์นะคะเพื่อนๆลดราดกันไปแบบนี้นะคะ ก็บำรุงดินบำรุงต้นพืชไปในตัวนะคะ ของที่เหลือเราสามารถนำมาบำรุงต้นพืชได้นะคะ เห็นไหมคะ อะไรที่เหลือยายแมวนำมาบำรุงต้นพืชได้ ต้นพืชของเราก็งามนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งงามทั้งสดชื่นแล้วใบใหญ่มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมหรือว่า น้ำเต้าหู้นะคะ เราสามารถนำมาบำรุงต้นพืชได้นะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งให้เสียของนะคะ เพราะว่าทิ้งไปก็เปล่าประโยชน์นะคะ เห็นไหมคะพืชของเรางามนะคะ เพราะว่าได้สารอาหารได้รับการบำรุงต่างๆนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ หน้าฝนนะคะ ได้ทั้งน้ำฝนแล้วก็ได้การบำรุงจากเรานะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการนำของบูดของเสียหรือว่าของที่เหลือกินนะคะ มาบำรุงต้นพืชนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งไหนดีสิ่งไหนมีประโยชน์ยายแมวก็จะนำมาเสนอค่ะอ๋ออีกอย่างนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะคะ ฝนตกหนักนะคะ ขับรถขับลาก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
Living life every day.